ยกทัพรถเก๋งมาให้เอาใจ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ จะบอกว่าทุกคันลดสูงสุดมากกว่า เจ็ดหมื่น บาท และที่สำคัญทุกคันฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เจมีฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบและก็แถมฟรีประกันภัยให้สูงสุดถึง หนึ่ง ปีเต็มเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เจมีรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดถึง ห้า ปีนะคะ และจะบอกว่าโปรแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ มีถึงแค่วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ
천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해. Here I come kicking it off uh, 가장 독한 걸로 줘.
ใครนะคะที่กำลังมองหารถหรูดูเท่มีระดับต้องรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Camry ตอนเปิดตัวรุ่นนี้ราคาหนึ่งล้านสองแสนนะ แต่วันนี้เจขายเพียง สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครนะคะที่อยากขับแล้วดูมีภูมิฐานนั่งสบายเหมือน first class ต้องรุ่นนี้เลย Honda Accord ปี สองพันสิบ คันนี้เจขายให้อยู่เพียงแค่ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ถูกมากๆเลยนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง มาดูรุ่นนี้เลยนะคะ Honda Civic สายเท่ของเรานะคะ ตัวนี้นี่ตอนเปิดตัวตั้ง เก้าแสนหนึ่ง แต่วันนี้เจขายเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาท สามารถเป็นเจ้าของเจ้าตัว Honda Civic คันนี้ได้เลยค่ะ เรียบหรูมีระดับต้อง Toyota Altis ตัวนี้เน้นความคุ้มทุน คันนี้นะคะเจขายเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน เรียกได้ว่าถูกมากๆเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองถ้าพูดถึงรถที่คุ้มที่สุดและก็เท่สปอร์ต จะเอยกให้เจ้าตัว Mazda สอง ตัวนี้เลยค่ะ ตอนเปิดตัวราคา เจ็ดแสน กว่า วันนี้เจขายเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน ประหยัดประหยัดไปอีกนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันจัดเต็มตัวนี้เลยนะคะ นะคะที่กำลังหาเจ้าตัว Honda Jazz แบบราคาเอื้อมถึงได้วันนี้เจจัดให้เลยค่ะ ราคา Honda Jazz ตัวนี้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าราคาถูกถูกนะคะ ป้ายแดงตัวนี้ตั้ง เจ็ดแสน กว่าแน่ มาดู เอส ยู วี ตัวนี้เลยนะคะ หล่อหรูขับสบายนั่งได้หลายคน เจ้าตัว Mitsubishi Pajero ปี สองพันสิบสาม วันนี้นะคะเจ๊เอ๋ขายเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนเปิดตัวคันนี้ราคาตั้งหนึ่งล้านสามแสนแน่เพื่อนๆ ถ้าพูดถึงรถที่ประหยัดตัวจริงเจ๊เอ๋ยกให้ สอง รุ่นนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก เจ๊เอ๋ขายเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน กว่าบาท มาดูรุ่นนี้เลยค่ะ ขยับปีใหม่ขึ้นนะคะ ปี สองพันสิบแปด แต่งเท่เฟี้ยวฟ้าวแบบนี้แล้วนะคะ เจ๊ขายเพียง สองแสนหกหมื่นแปดพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ฟรีดาวน์ทุกคันเลยค่ะ
คันเล็กสุดคุ้ม ขนาดกระทัดรัดขับง่ายในเมืองน้ำมันอีกราคามือสองเริ่มต้นเบามากๆเลยนะคะ
ประหยัด อีก
ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน ถูกมากๆเลยนะคะแดงราคา
ครับ
สี่แสนแปดหมื่น เหมาะกับใครนะคะ ที่เป็นมือใหม่หัดใครที่อยากได้รถไว้ใช้ในเมืองง่ายๆนะคะ
ขับ จอด ซิตี้ปี สองพันสิบสอง ราคาถูกมาก
เพียงสองแสน
หนึ่งหมื่นแปดพัน
ราคาป้ายแดง
หกแสนสี่หมื่นหกพัน เรียกได้หล่อหรูดูดีภายในกว้างขับสบายช่วงล่างดีสมรรถนะเด่นอะไหล่หาง่ายกับใครนะคะ
หล่อ ช่วง เหมาะ
ที่เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าตัวเล็กที่ต้องการความพรีเมียมในราคาที่เอื้อมถึงนะคะ
ครอบ
มาดูรุ่นนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสายประหยัดสายอึดทนดูแลง่ายประหยัดน้ำมันบริการเยอะอะไรถูกใครนะคะ
เป็น เครื่อง มัน เหมาะ
ที่ใช้รถทุกวันพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานที่ต้องขับบ่อยนะคะเจ้าตัว
ที่ เป็น เป็น
Toyota Vios นี้นะคะ
ตัว
ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะราคาถูกมากราคาเพียง
ค่ะ รา
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะป้ายแดงราคาตั้ง
คา
หกแสนแปดหมื่นสี่พัน ค่ะส่วนอีกคันนึงนะคะเป็น
ค่ะ
Toyota Vios ปีสองพันสิบห้าขายเพียงสองแสนสี่หมื่นแปดพัน
ออส ขายเพียง
ถูกถูกนะคะ ผ่อนแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะป้ายแดงราคาตั้ง
สี่ ค่ะ
เจ็ดแสนเก้าพัน แน่เพื่อนๆ มาดู Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E ปี สองพัน คันนี้ป้ายแดงราคา
เจ็ด
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้ผ่อนเพียง
ค่ะ
ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าสุดจี๊ดเลยนะคะ
จิ๋ว
ดีไซน์สปอร์ตขับในเมืองคล่องประหยัดน้ำมันเบาะได้ใส่ของจุกๆเหมาะกับใครนะคะ
พับ
ที่เป็นผู้หญิงวัยทำงานหรือว่าผู้ชายวัยทำงานโสดขับเท่ๆเดินห้างหรือทำงานก็ยิ่งเท่ไปใหญ่เลย
คน เหนื่อย
Toyota Prius ป้ายแดงราคาตั้ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้เจขายโคตรถูกเลยนะ ขายเพียง
ค่ะ
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะ เรียกได้ว่าใครเป็นสายรักโลกต้องมาไฮบริดประหยัดน้ำมันเงียบนิ่มขับดี
ค่ะ รถ
ภาพลักษณ์ก็หรูอีกด้วยนะคะ มาดู Honda Jazz ปี สองพันสิบเจ็ดเครื่อง
เจ็ด
หนึ่งจุดห้า เลยนะคะ
คันนี้เนี่ย
ป้ายแดงราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน
แสน
นะคะ
เจขายเพียงแค่
สามแสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ประหยัดน้ำมันอันดับต้นๆใน Eco Car ค่าดูแลถูกเหมาะกับคนที่งบน้อยแต่ต้องใช้รถทุกวันนี้เลยค่ะ
หมด รุ่น
Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะเจขายเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลยนะคะป้ายแดงเนี่ยราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน แน่เพื่อนๆ ดูรุ่นนี้เลยนะคะ ใครที่หารถเจ็ดที่นั่งราคาดีขับง่ายในเมือง Avanza คันนี้เลยนะคะ
ต้อง
คันนี้เป็น
ค่ะ
Avanza หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะขายเพียง
ค่ะ
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะภายนอกเล็กแต่ภายในใจกว้างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
นั่งได้ครบทั้งบ้านแถมประหยัดอีกด้วยค่ะ Honda เอช อาร์ วี เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด อยากได้รถยกสูงหล่อสปอร์ตใช้ได้ทั้งเที่ยวและทำงานต้องรุ่นนี้เลยนะคะขับดีภายในกว้างพับได้หลากหลายสายครอบครัวหรือคนโสดที่ชอบความพรีเมียมห้ามพลาดเลยนะคะ
ค่ะ บอก